isuzu D-Max นะครับโอ้โหเข้ามาแล้วเรียบร้อยสำหรับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับใครที่ตามหาที่มีแคลรี่บอยเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้เลยพี่นะครับเป็นตัวหน้าใหม่นะครับหรือหน้าปี 2020 แล้วเรียบร้อยนะครับทะเบียนก้าวหน้านะครับสำหรับคันนี้คือ dmax 1.9 ตัว Z นะครับเกียร์ออโต้ นะครับราคาดีนะครับ 599,000 รถปี 20 นะครับเลขไมล์เพิ่ง 110,000 เท่านั้นนะครับมีในส่วนของแคลรี่บอยนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นครับลูกค้าไม่ต้องห่วงและที่สำคัญนะครับคันนี้ทะเบียนก้าวหน้าครับ9กล5044แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับอยากซื้อสดนะครับมาเดี๋ยวผมรีวิวให้แบบทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะครับโอนตังมาส่งรถสไลด์ให้ เพชรยนต์ครับขายเรื่องออนไลน์มา 20 กว่าปีแล้วครับถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ครับเรื่องคุณภาพไว้ใจได้แน่นอน นะครับต่างจังหวัดอยากได้รถที่กรุงเทพนะครับกังวลมาก รถย้อมแมวอะไรหรือเปล่านะครับจะเลือกซื้อทั้งทีเลือกเต็นท์ดีๆ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ผมก็มีในส่วนของ isuzu D-Max นะครับเป็นตัว Cab 4 Hi-Lander นะครับหรือ 4 ประตูยกสูงพร้อมกับ Carry Boy จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์ 110,000 ครับรถปี 2020 พี่ นะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยๆนะครับสีบรอนซ์นะครับสีพื้นฐานที่ดูแลรักษาง่ายครับไม่เบื่อตาอีก 10 ปีก็ไม่มีเบื่อครับสีนี้นะครับเป็นสีพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาชมความเดิมกันเลยนะครับอันดับแรกก่อนแล้วกันนะครับแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ2 ปี หรือ 40,000 โลครับ ถ้ากังวลนะครับแต่ผมแถมให้ไม่ได้ให้เอาไปใช้นะครับเอาไปเพื่อลดคลายความกังวล นะครับเพราะว่าอะไรครับ ต้องมีให้ นะครับต้องมีให้เพราะประกันพวกนี้นะครับมันจะไม่สามารถทำให้ลูกค้าได้ ถ้ารถไม่อยู่ในสภาพที่ดี เพราะว่าบริษัทประกันเขาจะเข้ามาตรวจเช็คเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบช่วงล่างให้ผมก่อน เพราะถ้าเขาทำให้ผมแล้วรถไม่ดีนะครับบริษัทเขาเจ๊งครับ หมดกังวลได้ เรามาชมในส่วนของด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับเป็นไฟแบบใหม่นะครับคือไฟปี 2020 ด้วยกันหน้าใหม่นะครับที่กระจังด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับโครเมียม2ชั้นสีสวยนะครับไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime LED แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้ กระจังด้านหน้าสวยๆครับพร้อมกับคำว่า isuzu นะครับโครเมียมสวยสันเหลี่ยมฝากระโปรงครับคมๆแบบนี้เงามากพี่ นะครับใครที่อยู่แถวละแวกมีนบุรีกรุงเทพนะครับอยากขึ้นมาดูรถหรืออยากเข้ามาดูรถนะครับติดต่อมาหาผมได้ครับ เสียเวลาไม่เยอะครับพี่นะครับเข้ามาดูรถเข้ามาเลือกชมได้ เพราะว่าในส่วนของ dmax นะครับผมจอดเพียบเลยพี่ แล้วก็ใครอยากมาเช็คเครดิตนะครับเข้ามาเช็คกับผมได้ แต่ก่อนจะเช็คผมขออนุญาตสอบถามข้อมูลก่อนเนาะลูกค้าจะไม่ได้ต้องติดแท็กซิ่ง นะครับเพราะว่าการติดแท็กซิ่งนะครับ ตอนนี้ธนาคารซีเรียสมาก นะครับซีเรียสมากยิ่งแท็ก1แท็ก2นะครับจากต้องฟรีดาวน์สุดท้ายต้องได้ดาวน์ นะครับการติดแท็กซิ่งคืออะไรครับคุณแมน การติดแท็กซิ่งคือการขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนั่นคือแท็กซิ่งครับแต่ถ้าผ่านมันจะเป็นในส่วนของเครดิตเกิดใหม่ ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลา 6 เดือนหรือ 1 ปี บางไฟแนนซ์ แต่ถ้าเป็นแท็กซิ่งที่ไม่อนุมัตินะครับ ธนาคารซีเรียส เอาง่ายๆจะซื้อรถนะครับมาเต็นท์ผมเป็นเต็นท์แรกก่อนแล้วกัน ไม่ติดแท็กมาหาผมอาจฟรีดาวน์ได้นะครับก็ถือว่าสวยนะไฟแน่นหน้านะครับสวยโคมไฟนะครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีพี่ นะครับตัวเก็บระหว่างกันชนครับสีสวยล้อแม็กแจ่มๆนะครับขอบ 18 อันนี้คือแม็กทรงของ isuzu เลยนะครับมาพร้อมกับยางปี 2022 นะครับแต่ผมดูจากสภาพยางแล้วเปลี่ยนให้ครับ เพราะว่าผมดูจากด้านในนะครับมันกินใน นะครับมันกินในผมจะได้ทำการเปลี่ยนยางแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ด้วยนะครับยางก็เสื่อมสภาพนะแตกลายงา เดี๋ยวผมจัดการให้สำหรับคันนี้ มันได้อยู่ในสภาพดีครับนี่คือ4ประตูยกสูงตัว HI-Lander กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยในส่วนของกันศาสตร์ นะครับในส่วนของกันศาสตร์มันไม่มีให้ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับแถมให้ฟรี นะครับถือว่าสวยนะสันเหลี่ยมนะครับมือจับโครเมียมแล้วเรียบร้อยคัสซีครับ ไม่มีการตัดต่อหรือเจียตอกใหม่แน่นอนพี่ นะครับสีสวยนะล้อแม็กแจ่มๆรอยปีนฟุตบาทไม่มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของแคลิบอยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับพี่ ใครตอบโจทย์สำหรับรถที่มีแคลิบอยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมดูแลให้นะพวกยางพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมดูแลให้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่เลยนะขออนุญาตเปิดแล้วกันนะในส่วนของตัว liner นะครับ กล้องถอยชัดนะ ตัว Z ตัวนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านในเบาะหนังสวยมาก นะครับปกติที่เราเห็นในส่วนของที่มีแคลิบอยมันจะไม่มีในส่วนของ liner แต่คันนี้ มี liner นะครับให้แล้ว นะไม่ต้องไปขูดขีดเกี่ยวกับตัวรถนะขนของหนักได้เลย นะครับมีในส่วนของประตูหน้าต่างให้นะครับขนคนนะเปิดกระจกนะรับลมจะได้หายใจกันออกและที่สำคัญในส่วนของตัวสะโพก อันนี้คือสะโพกฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับตัวเลขตัวน็อตนะครับคมๆ ตัวพับเหล็กนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คสวยๆพี่ นะครับใครได้ไปคุ้มๆนะแคลรี่บอยก็อยู่ในสภาพดีครับ เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีว่ามีจุดเลือดซึมมีน้ำมีอะไรเข้าหรือเปล่าแต่อันเนี้ยผมดูแล้วมันไม่ใช่ตัวกันน้ำนะครับมันจะมีแคลรี่บอยบางรุ่นที่เป็นตัวกันน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับคือมันจะคุมมาถึงตรงนี้เลย นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของซีลที่เป็น ซีลซิลิโคนให้ นะครับมันจะมีอยู่2แบบนะแต่ไอตัวนู้นนะแพง นะครับไอตัวนู้นแพงเลยแต่ส่วนมากถ้าเป็นในส่วนของรถหน่วยงานหรือรถที่เขาติดตั้งมาที่ใช้งานไม่ได้ซีเรียสเรื่อง พวกน้ำซึมพวกอะไรนะครับ เขาก็จะตั้งประมาณนี้แหละ นะครับ ไอ้ที่ไม่แพงมากแต่ก็เป็นแคลรี่บอยของแท้เหมือนกันนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับกล้องถอยมีนะครับแล้วก็ไฟด้านหลังลงดำตัดโครเมียม ถือว่าโอเค นะครับด้านข้างก็ถือว่าสวยนะสีเดิมรอบคันนะครับในส่วนของ นี่ครับตรงบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพดีแบบนี้ด้านในเป็นยังไงครับเบาะหนังผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับ นี่ครับเบาะหนังที่เป็นสีดำนะครับได้ตะเข็บสีขาวเป็นเบาะที่รับทรงสรีระ เขาไม่ได้ทำแบบตรงๆแบบเรียบๆมาเลยนะคือทำมาแบบโอ้โหนั่งสบายเลยแหละสำหรับห้องผู้โดยสารนะครับกว้าง ผมสูง170นะครับเข่าเหลือหัวเหลือ ขนาดเอาง่ายๆนะครับถ้าคนร้อยสูง190นะเอาสำหรับสรีระคนไทยแล้วกันที่สูงๆมากๆนะสัก185 190นั่งได้สบายครับ ฟิล์มนี่เป็นของลามิน่า แต่ผมดูแล้วนะฟิล์มน่าจะได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าฟิล์มมันเสื่อมสภาพนะ คันนี้นะครับได้2อย่างแล้ว นะมาดูกับผมนี้ได้2อย่างแล้วคือฟิล์มใหม่ ติดตั้งฟิล์มใหม่ยางใหม่ครับ2อย่างนะจำช่วยผมด้วยนะอย่าลืมทวงนะครับ <laughs> ที่สำคัญในส่วนของนี่ครับแอร์หลังมีมาให้แล้วก็ในส่วนของที่เป็นUSB จุดชาร์จนะครับด้านหลัง อันนี้คือ isuzu นะ ให้แอร์หลังมานะครับจุดชาร์จ USB ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สำหรับช่องเอาไว้ใส่เหรียญนะครับเอาไว้วางโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะสภาพหลังคาด้านบนครับสวยมาก นะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าเนาะแล้วก็ในส่วนของ นี่ครับ คอนโซล นะครับฝั่งคนขับตรงนี้ก็ตัดสีเทาดำมานะครับตรงนี้ก็อ่อนนิดนึงให้มานะครับแล้วก็กระจกหน้าต่างนะ central lock กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครบจบพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ cruise control ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับครบจบ เบาะคู่หน้านะครับปรับแบบ manual นี่ครับแต่ตัวเบาะนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ว่าเป็นคล้ายๆเหมือนตัว Recaro นะครับตัวรับสรีระทำมาสปอร์ตมาก นะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกันเนาะ เสียงเครื่องนิ่งมากครับ150แรงม้านะครับ4สูบ16วาล์วนะดีเซลนะครับตัวนี้ ประหยัดน้ำมันมาก นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับอยู่ที่นะครับอยู่ที่15ถึง17กิโลต่อลิตรเลยนะ เครื่องเนี้ยนะครับ 1.9 ตัวนี้น้ำมันครึ่งถังครับเดี๋ยวผมแถมให้เต็มถังนะ3อย่างนะ3อย่างเลยครับโอ้ยแถมเยอะมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับรอยแหวนขูดไม่มีนะครับแดชบอร์ดสวยๆนะพี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ soft touch นะครับเป็นเหมือนหุ้มหนังมาแต่ตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฝา แต่ก่อนผมขับอยู่นะปี 17นะครับปี 17 ผมก็จะเอาพระมาใส่ตรงนี้แหละ นะครับหาอะไรมาลองหน่อยนะกันเสียง เพราะว่าถ้าเราวางคอนโซลนะคอนโซลมันจะเสีย นะครับคอนโซลนี่สวย นี่ครับสคบนะ 599,000 ฟรีดาวน์คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 ไม่เกิน 11,000 10,500 แล้วกันนะขอ 10,000 กลางๆหน้าจอ 7 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของตัว บลูทูธได้นะครับเครื่องเล่น CD DVD นะครับ FM AM นะวิทยุได้หมดเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดในส่วนของแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นปฏิทินนะครับมีปฏิทินให้นะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะไปที่หน้าแรก นะครับ นี่ครับสามารถรองรับในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะครับมันรองรับได้ทั้ง 2 ระบบนะครับถ้าคันไหนมันไม่มีAndroid Auto แต่มี Apple CarPlay ไปเพิ่มเติมที่ isuzu ได้ คันไหนมี Android Auto แต่ไม่มี Apple CarPlay นะครับ ไปเพิ่มเติมได้ไม่กี่บาทนะครับได้ของแท้เขาจะอัปเดตหน้าจอให้ นะครับแล้วก็กล้องถอย นะครับ นี่ครับ กล้องถอยอ่ะผมลืมเอาฝาท้ายขึ้นหรือเปล่านะครับ กล้องถอยมันชัดอยู่แล้วนะครับเส้นบอกระยะมีให้นะครับอย่างตรงนี้ผมดูให้ นะครับน่าจะมีอะไรไปขวาง โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วน ที่สำคัญนะครับในส่วนของนี่ครับเลขไมล์ นะครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 117,000 นะครับ 117,000 นะครับก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลนะครับตรงนี้ก็เป็น สีเงาๆ นะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของคู่มือ นะครับคู่มือมีให้ครบนะครับ book service มีให้ครบ นะครับตัวไฟนะสว่างไสวอยู่แล้วนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะขนาด150แรงม้านะครับ 1.9 ลิตรนะครับหรือเครื่อง 1,900 นะครับ 1,900 ซีซีประมาณนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซล นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะ15นะถึง17โคตรประหยัด อันนี้คือระดับวิ่งนอกเมืองนะวิ่งนอกเมืองหรือวิ่งทางไกลนะครับจะอยู่ประมาณนี้ประหยัดมาก มีเทอร์โบให้แล้วเรียบร้อย นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับการ mark การเก็บท่อของเหลวนะครับได้ข้างพี่ ดูก่อนเม็ดอาร์คครับการพับเหล็กนะครับเดิมๆนะหัวน็อตเดิมๆครับ หัวน็อตนี่สวย ใครดูรถไม่เป็นมาหาผมได้นะครับการตีโป่งการในส่วนของตัวยางกันลม นะครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด ที่สำคัญครับโอ้โหน็อตสวยทั้งสองฝั่งพี่ เรื่องความชัดเจนนะมาหาผมได้นะครับซื้อสดนี้ เพราะว่าอะไรครับลูกค้าจะซื้อสดทั้งทีราคารถเป็นแสนนะครับ ครึ่งล้านอย่างนี้นะเป็นล้านอย่างนี้นะครับลูกค้าต้องได้ความชัดเจน ไม่ใช่ว่าคุยอีกอย่างหนึ่ง คุยทางโทรศัพท์อีกอย่างหนึ่งขับรถมาตั้งแต่แถวจันทบุรีนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับขับรถมาไกลแต่พอมาถึงเต็นท์นะครับคุยอีกราคาหนึ่ง ถ้าผมเป็นลูกค้าผมเสียความรู้สึก คุยราคาให้มันจบเลย นะครับมาลูกค้าจะได้มาดูรถนะเพื่อความสบายใจผมจะได้เตรียมรถปุ๊บทำอะไรปั๊บนะขับรถกลับ นะครับ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับแต่คันนี้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปเดือน10นะครับเพิ่งเปลี่ยนไปเดือน10ปี68ผมเปลี่ยนให้แล้วนะเหลือน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลย นะครับเครื่องของเหลวเฟืองทงเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับยางพวกนี้นะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อผมมีไทพัดในตัวลูกค้าไม่ต้องห่วง นะครับผมจัดการให้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับภาษีพรบผมจัดการให้เนาะไม่ต้องห่วงสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถเมล์แบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ